ก็ถือว่าเป็นฤกษ์งามยามดีนะครับที่เราจะปลูกต้นทุเรียนหลังจากต้นทุเรียนที่ผมซื้อมานี้นะครับซื้อมาพักได้ สามวันแล้ว นะครับก็นำออกแดดนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับหลุมที่เราขุดตรงนี้นะครับมีการเติมขี้วัวขี้ไก่แกลบ และก็เศษวัสดุลงไปอย่างละหนึ่งถุงคลุกเคล้ากัน นะครับหลังจากนั้นเราก็ปล่อยทิ้งไว้หนึ่งเดือนนะครับ ตากแดดตากฝนรดน้ำจนมันผุพังดีเรียบร้อยแล้วนะครับก็มีหญ้าขึ้น หลังจากนั้นเราก็พูนดิน นะครับ การทำเช่นนี้ก็เพื่อที่จะปรับปรุง ดินบริเวณก้นสระหรือดินเหนียวดินแน่นนะครับให้มันมีคุณภาพสำหรับที่จะปลูกพืชต่อไป การปลูกนั้นไม่ใช่เรื่องยากนะครับเป็นเรื่องง่ายแต่ปลูกแล้ว ทำให้ต้นทุเรียนรอดตายนะครับและโตไวนั้นเป็นเรื่องยากนะครับเพราะฉะนั้นมันจึงเป็นเหตุให้เราต้องทำคลิปนี้ขึ้นมา ต้นทุเรียนที่จะปลูกวันนี้ก็เป็นต้นทุเรียนพันธุ์หนามดำโอชี นะครับสิ่งที่เราจำเป็นต้องมีต้องใช้นะครับก็คืออันที่หนึ่งน้ำหนึ่งบัวนะครับอันดับถัดไปที่สำคัญที่ขาดไม่ได้เลยนะครับก็คือไตรโคเดอร์มานั้น ส่วนที่สามก็คืออีกส่วนหนึ่งก็คือสตาเกิลจีหรือสารกันปลวกนะครับมียี่ห้ออะไรใช้อันนั้นใช้เล็กน้อยใช้รองเพื่อไม่ให้ปลวก ให้แมงทั้งหลายนี้มากัดกินรากต้นทุเรียนของเรา เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับอีกตัวหนึ่งนะครับช่วยให้ทุเรียนปรับสภาพได้ดีดิน ก็จะช่วยให้ดินนั้น ช่วยให้รากฟื้นฟูเร็วงอกรากเร็วก็คือ ฮิวมิกนั่นเองนะครับอันนี้เป็นฟูลวิกนะครับถ้าฮิวมิกก็จะมีสีดำใช้ตัวใดตัวหนึ่งใช้อย่างไรก็ได้นะครับแต่ถ้าหากไม่มีอะไรเลยนะครับท่านผู้ชมก็ไม่ต้องใส่อะไรนะครับใส่น้ำอย่างเดียวนะครับรองก้นหลุมแค่นั้นเองพวกนี้ที่ผมกล่าวนี้ก็สามารถที่จะ ใส่ภายหลังได้นะครับกรรไกรนั้นเราก็จะใช้สำหรับ ตัดข้างถุงตัดก้นถุงนะครับมันจะสะดวกกว่าการใช้มีด นะครับทุกครั้งที่เราทำหลุมนะครับเราก็จะทำเครื่องหมายด้วยการปักหลักเอาไว้เพื่อให้รู้ว่าหลุมนั้นอยู่ตรงไหนนะครับจุดศูนย์กลางมันอยู่ตรงไหนนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วพอถึงเวลาเราก็ถอดออก นะครับเราก็ใช้จอบสับดินลงไป ท่านผู้ชมเห็นไหมครับ สับสักครู่หนึ่งเราก็พบหนอนแล้ว นะหนอนพวกนี้ก็ มาจากขี้วัวขี้ไก่หรือจากในดินเองนะครับไปต้องใส่สารกันปลวกกันแมลงพวกสตาร์เกิลจีอะไรพวกนี้นะครับหรือมาเชียวพวกนี้ก็เพราะว่ามันมีหนอนพวกนี้นี่เองปลูกไม่กี่วันกี่กี่เดือนก็ตายนะครับโดยไม่ทราบสาเหตุ นะครับ นะ อันนี้เราก็จับเอาออกไปซะนะครับ ดินที่เราขุดนั้นมันแห้ง นะครับ เราจะทำอย่างไร ผมอยู่บนภูเขานะครับเป็นบริเวณภาคเหนือที่อาจจะมีน้ำน้อยเพราะฉะนั้นเราก็จะใช้ภูมิปัญญาของเราที่ก่อนปลูกนั้นเราก็จะใส่น้ำลงไปให้ชุ่ม แต่น้ำที่ใส่ลงไปนี้ก็จะทำให้ดินบริเวณข้างเคียงนี้ได้รับน้ำ เวลาที่เราเอาตุ้มดินใส่ลงไปแล้วนะครับตุ้มดินตุ้มดินนั้นเปียกชุ่มชื้น ดินที่แห้งมันก็จะดึงดูดน้ำในตุ้มดินของเราออกไปเพราะฉะนั้นเพื่อป้องกันปัญหาดังกล่าวเราก็ใส่น้ำนี้ลงไปนะครับถ้าหากว่าฝนขาด ฝนขาดช่วงนะครับทิ้งช่วงลงไปอย่างน้อยมันก็จะมีน้ำมีความชุ่มชื้นภายในดินนี้หลงเหลืออยู่เราสามารถที่จะใส่ฟูลวิกนะครับสารบำรุงดินนะครับบำรุงรากเร่งรากเนี่ย ลงไปได้เลยนะครับใส่ไปสองช้อนใส่ ไตรโคเดอร์มาลงไปนะครับเกือบช้อนอันนี้สารกันแมลงพวกสตาร์เกิลจีมาเชลทั้งหลายนะครับใส่ลงไป เราก็ใช้กรรไกรตัด หลังจากที่เรา ตัด นะครับ มาเรียบร้อยแล้วเราก็จะเห็นรากทุเรียนนะครับอาสารเดินต่อกัน เยอะแยะมากมายแข็งแรงนะครับ แต่อย่าเพิ่งนิ่งนอนใจนะครับ ตรงนี้เป็นสิ่งสำคัญนะครับท่านผู้ชมเห็นไหมครับก้นถุงจะเป็นจุดที่มีรากพับงอในลักษณะนี้นะครับ ให้ใช้กรรไกรตัด นะครับ เราก็จะต้องใช้นิ้วนี้นะครับ ไล่ดินออกไปนะไล่ดินออกไปนะครับเอาเอาใช้นิ้วนะครับดันดินออกไปนะครับ การทำเช่นนี้เพื่ออะไรครับเพื่อที่จะให้รากตะขาบบริเวณข้างๆต้นทุเรียนนี้ เป็นอิสระจากตุ้มดินนะครับหลุดออกจากคอมฟอร์ตโซนนะครับถ้าเราไม่ทำก็ได้นะครับแต่มันโตช้าเพราะว่าเวลาที่มันเจริญเติบโตนี้มันก็เกาะอยู่ตุ้มตุ้มดินนั่นแหละมันไม่ไปไหน นะครับเพราะฉะนั้นปัญหาของทุเรียนบางคนปลูกแล้วไม่โตไม่ไปไหนสักทีนี่ครับก็เพราะว่า เราไม่ได้ทำการแผ่รากนั่นเองการแผ่รากนี้ก็เอารากมาจากบริเวณด้านข้างนี่แหละครับ เพราะฉะนั้นเราจำเป็นต้อง เอามือนี่เขี่ยเขี่ยดินออกลักษณะนี้นะครับให้ดินด้านข้างเป็นอิสระให้รากด้านข้างเป็นอิสระอย่างนี้นะครับนะครับเพราะฉะนั้นรากตะขาบตรงนี้ก็จะเป็นอิสระส่วนหนึ่งเสร็จแล้วเวลาปลูกเราก็จะแผ่รากตรงนี้ออก ตรงนี้นะครับ เรียบร้อยละ จากนั้นเราก็นำไปตุ้มดินนี้ไปวางครับ เวลาวางเราก็หัน ด้านหลังใบนี้ไปทางด้านที่มีแสงแดดมากสุดก็คือทิศตะวันตกนะครับเสร็จแล้วเคล็ดลับสำคัญนะครับ ก็คือการแผ่รากนั่นเองนะครับท่านผู้ชมเห็นไหมครับ ตรงนี้ครับคือรากตะเข็บนะครับรากตะขาบอะไรที่เรา เอานิ้วแหวก ก้อนดินนะครับแล้วก็ดันรากนี้มาให้หลุดออกจากตุ้มดินพอหลุดจากตุ้มดินแล้วเราก็แผ่นะครับแผ่ออกมาด้านข้างลักษณะนี้ทำทุกด้านเลยนะครับถ้าหากว่ามันมี นะครับเราก็แผ่ออกลักษณะนี้จับยาวออกไปลักษณะนี้เห็นไหมครับ แผ่ตรงนี้ นะเพราะฉะนั้นจุดนี้เป็นจุดสำคัญอย่ามองข้ามนั้นเราก็นะครับ เกลี่ยดินลงไปนะครับถมทับเป็นชั้นๆอย่างนี้นะครับ ถมทับเป็นชั้นๆอย่างนี้ นะครับอันนี้แค่นี้เองนะครับมันก็จะทำให้ต้นทุเรียนของเรานั้นโตเร็วโตไว ในส่วนนี้ท่านผู้ชมก็สามารถที่จะ เพิ่มฟูลวิก ลงไปรอบข้าง ได้เช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็ถมในลักษณะนี้นะครับเกลี่ยกลบ บางๆทีละชั้นทีละชั้นนะครับ หลังจากที่เกลี่ยกลบเรียบร้อยแล้ว นะครับสิ่งที่ ไม่ควรจะลืม นั่นก็คือใช้ ฝ่ามือถ้าครับถ้ามีสองข้างก็กด รอบๆเบาๆตรงนี้ นะครับ กดรอบๆเบาๆตรงนี้ด้านข้างนะครับ ที่อยู่ ที่อยู่รอบๆถุง นะครับ สิ่งสำคัญคือเรากดตรงนี้นะครับ อย่ากดตรงบริเวณนี้ที่เป็นดินแดงๆนี่ที่มากับตุ้มดินนี้อย่ากด นะครับเสร็จแล้วเราก็เอาดินนี้ นะครับ โปะข้างบน เล็กน้อยนะครับ สักหนึ่งนิ้วสองนิ้ว การโปะวางตรงนี้เพื่ออะไร ก็เพื่อที่จะป้องกันไม่ให้รากนั้นได้รับความร้อนจนรากแห้ง นะครับหรือรากตากแดดนะครับใช้ดินกลบตรงนี้ลักษณะของมันนั้น ก็จะเหมือนกับ กระทะสำหรับทำหมูกระทะเห็นไหมครับท่านผู้ชม มันเป็นลักษณะของกระทะสำหรับทำหมูกระทะนั่นก็คือจุดศูนย์กลางตรงนี้ มันจะนูนออกมาสูงแล้วก็ไล่ลาดลงมา ตรงนี้ก็จะเป็นจุดต่ำ นะครับ รองรับสำหรับการที่ฝนตกลงมาหรือเรารดน้ำนะครับน้ำก็จะอยู่บริเวณข้างๆนะครับผมก็จะใช้น้ำราด รดตรงนี้นะครับ ตรงนี้เราก็คือบริเวณ ที่เราจะรดน้ำ นะครับมันจะเป็นลักษณะอย่างนี้เสร็จแล้วเราก็รดน้ำ นะครับ ดินก็จะไหลมาลักษณะนี้เห็นไหมครับ เราจะลดน้ำรอบๆเสร็จแล้วนะครับเราก็โปะดินลักษณะนี้ เพราะฉะนั้นส่วนสำคัญก็คือรากข้างบนนะครับ เราก็โปะเอาไว้เหตุผลก็เพื่อพี่ไม่ให้รากแห้ง นะครับเราก็จะให้ดินบริเวณรอบข้างที่เป็น ดินเก่าดินเดิมที่ตรงนี้ กับดินที่มากับตุ้มดิน นะครับมีความชื้นสม่ำเสมอกัน นะครับหลายคนพลาดเพราะว่า พื้นดินตรงนี้แห้งและตรงนี้เปียก นะครับจึงทำให้ ดินแห้งนี้ไปดูดเอาน้ำจากต้นทุเรียนมาจึงทำให้ต้นเฉานะครับเพราะฉะนั้นวิธีแก้ไขก็ทำอย่างที่ผมบอกนะครับใช้หลักนะครับมะแหลมนะครับปักตรงข้าม กับต้นทุเรียนที่มันโน้มไปต้นทุเรียนโน้มไปทางนี้ใช่ไหมครับเราก็ปักตรงข้ามแล้วก็ผูกเชือก ลักษณะนี้ก็จบแล้วครับ นะอันนี้คือเคล็ดลับของการปลูก นะครับ การปลูกวันนี้ก็ เป็นการปลูกแบบแผ่ราก นะครับไม่ใช่ล้างราก ปลูกและแผ่รากหลายคนก็แกะจากตุ้มมาแล้วก็ปลูกเลยนะครับผมก็เคยทำเหมือนกัน เลี้ยงเอาไว้ ได้คำตอบก็คือไม่โตและก็ไม่ตาย